ตั๋วผัวไปหาผู้บ่าวส่ำน้อย ความสุขทางใจ
เจ้าคือรู้จักนำเขาเลย
เข้ากับชีวิตหลายๆ คนอยู่หน้าเวทีอยู่แถวนี้มักบ่าวรุ่นน้องเป็นเสน่ห์ คันคือสิมักบ่าวส่ำน้อยเนี่ย เบิ่งเจ้าของไปเรื่อยๆ เด้อ
มันบ่ต้องเบิ่งยากดอก ว่าแต่มีเงินไง
อย่าทุ่มเทกับเขาหลายเด้อ
ทุ่มไปโลด ให้มันมีความสุขก็เฮ็ดไปโลด
จังซี่แล้ว คันเมียข่อยเป็นแบบนี้ ข่อยเตะก้านคอเลย
ขอให้สมปรารถนา
คำกะเฒ่า สองคำกะเฒ่า โอ้ย คำว่าเฒ่านี่มันบั่นทอนสุขภาพจิต
อย่าบอกหนูเลยว่ามันเจ็บปวด
เออ
แต่เสียดายวันนี้ไฟไม่สวย แล้วก็เครื่องเสียง
อันแม่ลงไปนี่ข่อยบ่อยากเอิ้นแม่จักคนเลยนี่ ข่อยอยากเอิ้นเอื้อยเป็น
ด้วยความที่นักร้องคุณภาพมากๆ ก็เอา
เจ้าก็ว่าเอื้อยข่อยนี่ เอื้อยข่อย
มันธรรมดาล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก คนเฮาเกิดมา ตายไปเอาหยังไปบ่ได้จักอย่าง อะไรที่เป็นความสุขให้เฮ็ดไปโลด
โอ้
แม่นบ่ เอาแม่นความข่อยอีหลีนี่ ตั้งแต่ข่อยก็บ่คิดว่าข่อยสิได้เมียจักเม็ดนี่
อันนี้มันมีความสุขให้เฮ็ดไปโลด เป็นหยัง
เออ อันมื้อแลงก็ แต่ว่ามื้อแลงก็สองข้อข่อยนี่เด้อ
ค่ะ พบกันในช่วงแรกกับแอนอรดีและก็พี่บอยศิริชัยค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตสานต่อ สานต่อกับน้องเพชรนภพลกันต่อนะคะ ในอีกหนึ่งช่วง แล้วก็เดี๋ยวพบกับแอนแล้วก็พี่บอยอีกหนึ่งช่วง ในช่วงสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงหน่อย
สวัสดีครับผม